ก็เริ่มก็เริมซีเมาเน่ก็นั่งเสริมมวนเนอะน้าบี่ไม่น่าจอท้าเขจะวาลนะต้องหนาวเลยอกง้ยกดติดตามให้เบาทัดแนะ่เด้อสบายดีสบายดีคอยพี่น้องอาะ เมเนกามาเป็นมือที่สองเนาะอยู่กับสองบาต้าและกอล์เลอมือที่สองเป็นจะเป็นมือที่ว่าแห่เคยเนาะมือผูกแขนตอนนี้ก็อยู่เพื่อนเจ้าบ่าวเนาะกับร่งกายเกี่ยมแต่งเน่าแตง่งตาชอบแบบห้าอนเองก็บมันลาแล,แล้วเนา,าะใส่สีขาวอะไรก็เลยเอาไปแล้วก็หลังจากนั้นลราคาสีลายผูกแขนหลังจากผูกแขนนะจังสีลายไป แฮ่เคยไปเพื่อนเจ้าสาวเนาะเดี๋ยวบรรยากาศที่ไปจะได้เวรน้ำกันเนอะเนาะบรรยากาศที่งานนั่งกากีอ่ะนี่ยไอดีไอดีร้อนเนาะกำลังกากียมสีลงพักควนเนาะแล้วกัแเฮเผยไปเพื่อนเจ้าสาวเนาะเมือนีด็ก็ตัวรอนพิเศษเลยเนาะนี่เนาะทีมงานเนาะแต่งหน้าเป็นสามสิบสมมุติผมท่านเหรออยู่ใช่จะว่ากันนี้ดีใจว่าเได้เป็น ตั้งเป็นฟ้าเด็ดีสาระสวยด้วยเนาะเออยินดีนะยินดีนะถ้าหน่อยวะผัวแขนเนี่ยเขาบ็กินข้าวคนเมื่อเนี่ยจะกินข้าวได้เนี่ยจะกินเหรอว่าจะจ๊ำเนาะบรรยากาศรอบๆเพื่อนจะว่าเนาะนี่ก็จะเป็น ทีมงานพุทธบุแกเป็นเยมสีผ<ล>ูกตอต่อแข้งสำหรับบ้านเพิ่นเพิ่นกาจะว่า,าภาษาเพิ่นเนามาบ้านเพิ่นห้ากับฟังว่เขาใจปคไนไดบว่เขาใจเราแล้ว,ลวอาน่าตอนนี้เข้าก็สิ ไหลเฮ้ยไปเพ okay. evet ื่อนเจ้าสาวแล้วเนาะติ๊บยำเฮเคยเนาะเพื่อนเจ้าสาวกับยูโบไก่ในเพื่อนนะกระป๋านกับไก่กันแสตมป์ผ้าทุกคนไปเมืองบรรยากาศต้องการเนาะพิถีชีวิตบ้านเขาปฏิเสธอะไรเนาะการเล่นกัน ยังดังไงได้น่าจะมาสิเด็กยมแนเพื่อนเช้าๆหนใกล้กันเลยนะไปเนาะ เมาแล้วเคาแล้วไม่นด้นก็มีมูยางกก็เดินีเตาอยู่

มจะมีการลางเลางยังเนาะเบินะลาบานนะไม่การา

หน้าล่างจากที่ว่าเจ้าวาวไรเรอเห็นป่าวมาหอนเพื่อนจะสาวล่ะก็มีการถูกพอตักแกนในการเนาะสูขวัญสูขวัญวิธีสูขวัญจะมีพักขวัญใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องลู่ของฟ้ามามาถูกแกนใส่เนาะเวลายินดีน้ำดู มันจะว่าได้กแพนเนาะถ้าไม่ได้รูผู้ไม่นทอไเ <c oughs> ย้าวจะ,จะน,ขขน่อย่างไปเไปพกแกอะไนไปนี่ก <c oughs> ันกนูแ <c oughs> อนเนาะกาบเงทีแตาะบ้านมันอาจุนจคือกันเนาะมา แต่ละทองเป็นมังก่าเพราคือการมานายเพราะว่าอยู่นีเขาไก่ตัวน้ยเขาก็ากวางภาษาภาษาของเขานะภาษาสวยภาษายางทอเขาเป็นคนต่างแข้งคนละแข้งกนมีจะเป็นมักา่า่งเอ่าจป็นสิเนางมันจะกายกายคอนได้แน่ ขวมันลายัขวลายกไงหรอนั่งขากตั้มเนี <t <t ่ยก็ได้เนี่ย่ขวันยิ้มนะยิ้มนะเ้เยิ้มที nó đi mấy cho nó cho vào nó không nào đây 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 còn này Hãy cho kênh ตอนนี้อาก็ศดีผูแค้นให้ขึ้งจาว่างเชาเนาะกางจะเป็นมัวเองทนันเยขก้นตอนการผูกแค้นอยอายเนาถ้าเกดตรไม่มาขึ้นมันขึ้นใจก็ฝ่ายเนาะ มาไทยแบบนี้นะครับถ้าใครถูกนะถูกแขนเพื่อแสดงความยินดีครับโมกับวาวนะที่บาอะไรายสาขอบคนะผัวแล้ว น,น,น,นี่เนาะับผูแคนสีอะไรจะเป็นทีน้งนกผูายทั้งผู้ายหิงงตายนน้อ,นอนการู้ผู้ชาเผยผู้ชาย ยัดแม่น้ยัดม่้ำไปอาชีพออ้าวเ้าก่อนเนาะอะไรต่งจะวาว เอาไหมพอเจแล้วไกนคนนี้อนนี้เดี๋ยวเขาเนอะวันปลูกแล้วเพื่อนเลยปลูกแล้วเพื่อนเม่บ่ได้เลยดีดี่แง่นาขึ้นนครับมมา

อ๋อเนาะตอนนี East, people, ้ก like yeah, ับผูกแขนในทั้งจาวาหรือจาวาาวเล้วเน้องากระชยลงไปดมตอแล้วก็ว่าอนี่ทั้นก็เพื่อนมาจากหอนนี่เพราะว่ามุงทางกระสสมุนกระตำเ่ยก็เลยหอนเนี่ยาวไปเมิองบรรยากาศที่ต้องกันเนอะอ๋อนังจากที่ว่าเข้าผูกคอต่แขนนะครับกับเส้นแม่นแง้ากาทายโผ่ทายหอดเนาะ เก่าๆไม่ว uhm uh ่าพ่อแม่เนาะกตอนนีນทุกคนก็เริ่มก็เริ่มสิมาเอาเน่ก็นังสิเริ่มวนเนาะ แก่แล้วน้าบีนะคเับของเพลงเหล้าเนาะมาเนาะวันนักวันนักการในงานกเหลือมากงานเนาะ มาแล้วพี่ซื้อห้งหองวะน,น,น,นี่ซื้อห้องติดต่องานหดทางนี้เนาะถ้าใพ่มีงานติดต่อใดทางไหนเนาะแ้งานเามามเต้เนาะอานอนสำหรับคลิป ในงานแต่งรองเมอร์ีกาไนทายไดายได้เพียงซ้ำหนีเนาะเพราะว่าสําหรับเราเองกับเมาในแดดแตอนนี้นี่แมนมาหอดทองแล้วกลับมาหอดนองแล้วแลวก็ชิตายบอกปีบอดนองเบิรเนอร์เพราะว่าส่วงแดง,งมากเป็นแวดตลอดซับเบิร์ดนะก็เลยบรยทิทายนะมีแต่ว่าฝากพี่พนอ้องาอ้ไก่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อเป็นกําลังใจเห็ุคลิปต่อไปเนาะสําหรับอยากให้เห็ดคลิปเียวกำยัง ไปไซมาไซนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไลเดอร์คิปผ่าแบบแรกก็ขอโทษขออภัยนะเนาะคลิปนี้ก็จะจบเพียงซัมนี้เดอ